เฮ้ย ผมงงมากเลยนะ คือ คือ งงพอพอพูดถึงเรื่องเงินปุ๊บ ไปเลยปิวเลย ขอบคุณพี่บัวนะครับ ขอบคุณพี่ออตินนะครับสำหรับบิตนะครับ แล้วก็ Subscribe นะครับ
อะไรปิววะ
คือพอพูดถึง สองพัน กูค้างเลย สตีลค้างเลยเมื่อกี้
อืม
งงแบบ
เจอกูปล้น
ผมละอย่างงงเลยครับ <coughs>
เป็นไรไหม
เอาละ
ถ้าพรุ่งนี้ทุกอย่างหมุนไป
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวไปฝึกร้องเดี๋ยวไปฝึกร้อง <coughs> เจอกันไปละ
เจอกัน เจอกันไอ้เฟิร์ส
บ๊ายบายครับ
เจอกันเว้ย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะมาลง stream เฟิร์ส เฟิร์สไปแล้ว เฟิร์สไปแล้วตอนนี้ ล่าสุด
วันนี้เก่งมากแม้จะดูสู้ชีวิตไปหน่อยแต่สนุกมากครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ที่มาสนับสนุนวันนี้จริงๆ ก็วันนี้ผมมาทั้งตั้งแต่รอบบ่าย ใช่มาพูดถึง recap ก็อชาป๊อป แล้วก็มาพูดถึง ซีรีส์นะ ซีรีส์ ซีรีส์ อี พี สี่ นะครับ แล้วก็ วันนี้ ผมก็ มาเล่นเกมตอนค่ำด้วย เฮ้ย นี่ rate ดอลลาร์แป๊บนึงนะ rate ดอลลาร์จะ สามสิบหก บาทแล้วเหรอ สามสิบห้าจุดเจ็ดแปด เหรียญบาท ต่อเหรียญ เฮ้ย เกินไปนะ อ้าว ดาวหายลูก ดาวหายคืออะไรอะครับ ดาวห่างหรือเปล่า อ๋อ ดาวใช่ไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่หายไม่หาย ไม่เหมือนมันมีปัญหานะครับผมมันก็เลยไม่ได้ save เป็นไอ้นี้ เออ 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 นี่ไง กลับมาแล้ว นี่กลับมาแล้ว ตาจะปิดละเอ็นดู ง่วงจริงตอนนี้ คนละดาวคนละดาว โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับสำหรับมาดู stream วันนี้มา support วันนี้ แล้วก็อยู่ด้วยกันจนถึงเกือบจะเที่ยงคืนอยู่แล้ว ก็ขอให้เริ่มต้นอาทิตย์ใหม่
ขอบคุณที่มา stream นะครับ พรุ่งนี้ทำงานสู้ๆนะ ส่งกำลังใจให้ออฟโรดดวงโตๆเลยฝันดีนะรักหนูน
ขอบคุณครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ ทำงานขอให้เริ่มต้นอาทิตย์ด้วยจิตใจที่แจ่มใส แล้วก็มีความสุขไปทำงานด้วยสภาพจิตใจที่ happy happy แล้วก็เติมกำลังใจแบบนี้จากผมไปเลยนะครับ
ฝันดีนะครับหมามีภูมิใจในตัวหนูทุกๆเรื่องเลย รักหนูมากนะครับ คนเก่ง
ขอบคุณครับ ขอให้เริ่มต้นอาทิตย์ได้ดีนะครับ เจอกันพรุ่งนี้หลังเลิกงานนะครับผม แล้วเจอกันนะครับผมทั้ง Component แล้วก็มีไปงานร่วมดูหนังนะครับผม ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมชอบดูมาก ที่มันเป็นเกี่ยวกับสืบสวนสอบสวนนะครับผมชอบชอบชอบ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกคนฝันดีนะครับ หวังว่าทุกคนจะ happy กันไปแล้วก็นอนหลับฝันดีกันนะครับมามีลางานแล้วเพราะไม่หาเลย โอ้โห ลางานเลยเหรอครับ อุ๊ย ขอบคุณพี่บอบอ ขอบคุณพี่บัวครับ
บายยะฝันดีครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ
บายครับ ฝันดีนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ Yo what's up yo yo นี่วันนี้เป็นวันแห่งความสุขเลยครับ ได้ recap ดูจากซีรีส์จิ๋วเล่นเกมสนุกมากอย่างมัน พรุ่งนี้เจอกันนะครับ สู้ๆฝันดีครับ นี่ ขอบคุณนะครับ
วันนี้เก่งมากครับ สู้ๆนะพรุ่งนี้เป็นกำลังใจให้
ได้เลย เต็มที่ครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยเพลงนี้นะครับ เพราะว่ามันให้รับกับโปสเตอร์
ขอบคุณที่มานะครับ สู้ๆนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ
Ooh, yeah. ลองมองไปบนฟ้า เธอจะเห็นดวงดาวที่ทอดไกล เธอเเห็นเหมือนฉันไหม แสงดวงดาวที่ทอดยาว ท้องฟ้านภา สายลมพัดมา แค่มองแววตาของเธอสุขสกาวเต็มไปด้วยดาวบนขอบฟ้า มองขึ้นไปบนฟ้า ลองนับดาวบนนั้นแทนหัวใจของฉันที่มีให้เธอ คืนที่ดาวเต็มฟ้า มีแค่เธอกับฉัน ให้เราอยู่ด้วยกัน ในค่ำคืนที่สองเรา นอนนับดาว เวลาที่เปลี่ยนผัน ได้รู้รักเธอมากเท่าไร เวลาที่เปลี่ยนไป อยากขอให้เธอไม่เปลี่ยนแปลง ท้องฟ้าสวยงาม ทะเลสีคราม แค่ลองมองตามที่เธอบอกกับฉัน ลองมองไปกับเธอ มองขึ้นไปบนฟ้า ลองนับดาวบนนั้นแทนหัวใจของฉันที่มีให้เธอ คืนที่ดาวเต็มฟ้า มีแค่เธอกับฉัน ให้เราอยู่ด้วยกัน ในค่ำคืนที่สองเรา นอนนับดาว พี่ขอแค่เธออยู่ตรงนี้ ข้ามคืนพ้นปี ข้ามคืนพ้นปี เวลาที่มี เวลาที่มีเธอ จะอยู่กับฉันชั่วนิดนิรันดร์อยากจะขอแค่เธอไม่ไปจากฉัน มองขึ้นไปบนฟ้า ลองนับดาวบนนั้นแทนหัวใจของฉันที่มีให้เธอ คืนที่ดาวเต็มฟ้า มีแค่เธอกับฉัน ให้เราอยู่ด้วยกัน ในค่ำคืนที่สองเรา นอนนับดาว มองขึ้นไปบนฟ้า โอ้ ที่สองเรา นอนนับดาว